มิสเตอร์เอ็กกาเดซี่แห่งมลรัฐเคนตักกี้อเมริกา ผู้ได้ถึงแก่กรรมไปแล้วเมื่อปีค.ศ. 1956 พุทธศักราช 2499 เป็นมนุษย์ผู้มีวิญญาณพิเศษ หรือตาทิพย์แห่งยุคปัจจุบัน ซึ่งได้ใช้ความสามารถในด้านนี้ของตน เพื่อบรรเทาและปลดเปลื้องความทุกข์ยากของเพื่อนมนุษย์ หมอหลับแห่งอเมริกา หมอเดซี่ ไม่เหมือนแพทย์ทั่วไปทั้งหลาย ตรงที่มีการศึกษาเพียงแค่ชั้นมัธยมเท่านั้น และไม่เคยได้รับการศึกษาทางแพทย์จากสำนักศึกษาแห่งใดเลย เมื่ออายุ 21 ปี เดซี่ได้จากบ้านเกิดเข้าไปทำงานในเมือง แล้วก็ได้งานทำทางด้านธุรกิจประกันภัย แต่พอหลังจากนั้น 2-3 ปี ก็ประสบโชคร้าย ถูกโรคหลอดเสียงในคออักเสบ ทำให้พูดไม่มีเสียง จนต้องทิ้งงานที่ทำอยู่ ไปทำงานอย่างอื่น ซึ่งไม่ต้องใช้เสียงมาก ขณะเดียวกันก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อจะรักษาให้หลอดเสียงที่เสียของตน กลับคืนดีขึ้นมา แต่ปรากฏว่าไม่มีการรักษาโดยวิธีใดที่จะช่วยทำให้เขาดีขึ้นได้ ขณะที่เดซี่อยู่ด้วยความสิ้นหวัง ไม่มีทางรักษาอย่างใดอีกแล้ว ก็พอดีมีผู้ชำนาญสะกดจิตคนหนึ่ง เดินทางไปเผยแพร่วิชาการด้านนี้ณเมืองที่เดซี่อยู่ เดซี่จึงได้ไปหา และขอให้ลองใช้วิชาสะกดจิต ช่วยรักษาการที่ตัวเป็น ปรากฏว่าเมื่ออยู่ในภาวะถูกสะกดจิต เดซี่สามารถพูดมีเสียงออกมาเช่นปกติ แต่พอพ้นจากการถูกสะกดจิต ก็กลับพูดไม่มีเสียงอีกตามเดิม ผู้ชำนาญพิเศษเกี่ยวกับการสะกดจิต ได้พยายามแล้วพยายามอีก เพื่อจะแก้ให้ได้ แต่ก็ไร้ผล ยังไม่สามารถแก้ได้ตามภาวะปกติ เพื่อนของเดซี่คนหนึ่งชื่อเลน เป็นนักสะกดจิตสมัครเล่น และสนใจติดตามเรื่องนี้อยู่ด้วย คิดว่าเมื่อเดซี่สามารถพูดได้ในขณะถูกสะกดจิต เมื่อกลับสู่ภาวะตื่นเป็นปกติแล้ว ก็น่าจะพูดได้ด้วย จึงทดลองเรื่องนี้โดยด้วยตนเองอีกที เลน จึงทำการสะกดจิตเดซี่เสร็จแล้ว ก็ตั้งคำถาม นี่แกบอกฉันได้ไหม ว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดการตีบตันในลำคอของแก แกบอกด้วยได้หรือไม่ว่า จะรักษาเจ้าโรคเกี่ยวกับหลอดเสียงที่เป็นนี้ได้อย่างไร มหัศจรรย์เกินจะกล่าวได้เกิดขึ้น เลนได้รับคำตอบว่า อาการดังกล่าวเป็นภาวะสัมพันธ์ระหว่างจิตกับร่างกาย เลือดไปหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อบางส่วนในลำคอไม่พอ นายเลนออกคำสั่งเสียในขณะที่ตนยังอยู่ในภาวะถูกสะกดจิต ว่าให้การอุดตันทางเดินของเลือดหายเสีย เพื่อให้เลือดเดินได้โดยสะดวก แล้วเมื่อนั้นการรักษาก็จะได้ผล เลนทำตามคำแนะนำ ปรากฏว่าชั่วขณะที่เลนจ้องสังเกตอยู่นั่นเอง ลำคอของเดซี่ก็เปลี่ยนสีเป็นชมพู แล้วก็เป็นสีแดง อมเลือดฝาดเต็มที่ เดซี่สามารถพูดได้ด้วยเสียงปกติของตน และเมื่อตื่นจากการถูกสะกดจิต แล้วก็สามารถเรียกสมรรถนะในการพูดกลับมาได้ตามเดิม แล้วหลังจากนั้น ได้มีการเพิ่มเติมอีก2 ครั้ง ทุกอย่างสมบูรณ์เป็นปกติ คราวนี้มาถึงคราวของตัวเลนเองบ้าง เขาก็มีอาการป่วยเรื้อรังมานานมากเกี่ยวกับในท้องอยู่ ได้ทดลองรักษามาแล้วทุกตำรับ แต่ก็ไม่ได้ผลอย่างเด็ดขาด เลนตั้งใจที่จะปรึกษาเดซี่ระหว่างถูกสะกดจิตดู ว่าจะสามารถบำบัดอาการป่วยเจ็บเรื้อรังของตนได้ไหม เมื่อเลนทดลองทำตามที่คิด ปรากฏว่าเดซี่สามารถบอกวิธีรักษาให้ได้ โดยแนะนำให้บริหารร่างกายอย่างนั้นอย่างนั้น ให้รับอาหารพิเศษอย่างนั้นอย่างนั้น และใช้ยาประกอบอย่างนั้น ซึ่งเมื่อเลนทำตามคำแนะนำดังกล่าว ก็พบว่าเป็นไปได้ตามคำของเดซี่ คือภายในเวลาเพียง3 สัปดาห์เท่านั้น เลนก็หายขาดจากการทุกข์ทรมาน ของโรคปวดท้องที่เป็นอย่างเรื้อรังมานานปีอย่างสิ้นเชิง คราวนี้ เลนได้ประจักษ์ว่าขณะที่ถูกสะกดจิตเดซี่มีความสามารถมหัศจรรย์ในการรักษา และโดยที่ทราบอยู่ว่าเดซี่เป็นคริสเตียนผู้เคร่งครัดและใจบุญ มีศรัทธาอ่านไบเบิลจากปกหน้าถึงปกหลังทุกปี จึงได้พูดหว่านล้อมขอให้เดซี่เห็นแก่เพื่อนมนุษย์จำนวนมาก ซึ่งได้รับทุกข์ทรมานเพราะโรคร้ายนานาชนิด จะไม่สามารถที่จะหาวิธีรักษาอย่างใดอย่างหนึ่งมาบำบัดได้ โดยขอให้เดซี่แนะนำวิธีรักษาให้แก่คนเหล่านั้น ขั้นแรกเดซี่ไม่ตกลง เนื่องจากไม่เชื่อมั่นว่าตนจะมีความสามารถทำเช่นนั้นได้ แต่เมื่อถูกวิงวอนขอร้องหลายครั้งหลายหนเข้า ก็ตกลงรับทดลองรักษาในรายหนักๆ ซึ่งไม่สามารถหาทางรักษาได้แล้วจริงๆ แม้เดซี่จะไม่เคยรักษาเรื่องยาหรือการแพทย์เลย แต่ปรากฏว่าเมื่ออยู่ในระหว่างสะกดจิตนั้น เขาสามารถตรวจวิเคราะห์โรคได้อย่างแม่นยำ และใช้ศัพท์เทคนิคต่างๆ ที่ในเวลาปกติแล้วเขาไม่เคยรู้เลย คนไข้ที่เขารักษาหายหมดทุกราย ไม่มีรายใดทรุดลงกว่าเดิมเลย บางรายเขาบอก ไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้ เนื่องจากความเจ็บป่วยนั้นเป็นผลมาจากกรรมแต่ชาติก่อน เขาสามารถเพียงแต่จะบอกยา ซึ่งอาจช่วยบรรเทาลงได้บ้างเมื่อเป็นขึ้นมา เขาไม่รู้เรื่องศาสนาพุทธฮินดูเลย และยิ่งไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับทฤษฎีเรื่องกรรม และเรื่องตายแล้วเกิด เมื่อมีผู้เล่าเรื่องให้ฟัง เขาถึงกับตกใจ และคิดว่าจะเลิกทำการรักษาที่ทำอยู่นั้นเสีย ด้วยเห็นว่าการกระทำของตนเป็นเรื่องแอนตี้คริสเตียน แต่เพื่อนฝูงก็สามารถชี้แจง ทำความเข้าใจ และอ้อนวอนเพื่อนให้เดซี่ทำการรักษาต่อไปจนได้ ในช่วงเวลา 40 ปี เขารักษาคนไข้ให้หายได้ รวมจำนวนประมาณ 30,000 คน เขาไม่จำเป็นจะต้องได้เห็นคนไข้ โดยคนไข้นั้นอาจจะอยู่ห่างออกไปเป็นระยะทางตั้ง100 ไมล์ก็ได้ ที่จำเป็นมีเฉพาะชื่อกับที่อยู่อันถูกต้องของคนไข้ ซึ่งจะทำได้ต้องบอกให้เดซี่ทราบ ในขณะเมื่อได้อยู่ในภาวะสะกดจิตแล้ว หากปรากฏว่าคนไข้ไม่อยู่ เขาก็จะพักรายการนั้นไว้แค่นั้น และตรวจรายอื่นต่อไป ตอนจะตรวจรักษา เขาไม่ต้องทำอะไรมาก เขาเพียงแต่เข้าไปในห้อง ถอดรองเท้า และผ้าพันคอออก และเอนตัวลงนอนบนที่นอนหลับตา เอามือประสานกันวางไว้ที่หน้าผาก หายใจลึกๆ7 ครั้ง แล้วชั่วประเดี๋ยวตาของเขาจะรู้สึกสว่าง หลังจากนั้น ภรรยาหรือเลขาของเขาจะบอกว่า คราวนี้เขาจะได้เห็นคนชื่อนั้นๆ อยู่ที่นั่น นั่นเพื่อให้เขาตรวจวิเคราะห์โรค และบอกวิธีในการรักษาที่จำเป็น จากนั้น 2-3 นาที เขาก็จะพูด บ่อยครั้งที่เขาจะพรรณนาสภาพแวดล้อม ของที่เขาพบคนไข้ เช่น เขาบอกว่ามีสุนัขสีขาวตัวหนึ่งอยู่ที่มุมห้อง แม่ของคนไข้กำลังสวดมนต์อยู่ คนไข้กำลังขึ้นบันไดมาเป็นต้น ข้อระบุของเขาทำนองนี้ พบว่าตรงกับที่เป็นจริงทุกครั้ง จึงเป็นเครื่องยืนยันได้ถึงความเป็นจริงแห่งพลังตาทิพย์ของเขา ยิ่งไปกว่านั้น ไม่ปรากฏสักครั้งเลยว่า การตรวจวิเคราะห์โรค และการรักษาของเขานั้นไม่ได้ผล แม้แต่เหล่าแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ เมื่อไม่สามารถตรวจวิเคราะห์โรคให้ทราบแน่นอนได้ ก็ต้องมาขอพึ่งพลังตาทิพย์ของเขา ที่สถาบันเดซี่ มีประกาศนียบัตรที่นายแพทย์ดังกล่าวออกให้ เป็นหลักฐานยืนยันความเจริญจริงอยู่เป็นจำนวนมาก คนไข้ส่วนใหญ่ของเขาเป็นผู้ได้รับการศึกษาอย่างดีที่สุดทางวิทยาศาสตร์การแพทย์มาแล้ว แต่ไม่ได้ผลเด็ดขาด เขารักษาโรคลมบ้าหมูของพระโรมันคาทอลิกรูปหนึ่งให้หายขาดได้ บันทึกรายงานและเอกสารการรักษา สำหรับรายที่อยู่ในลักษณะพิเศษกว่าปกติเช่นนี้ มีอยู่เป็นจำนวนมาก งานของเขามีความสำคัญพิเศษสำหรับ เราชาวพุทธ โดยที่จะได้พบประจักษ์พยานเกี่ยวกับเรื่องกรรม และตายแล้วเกิดอย่างมากมาย ในการดูด้วยใจ หรือตรวจทางในของเดซี่ บางครั้ง เขาบอกว่าความป่วยไข้ของคนไข้บางคนนั้น เนื่องมาจากผลของกรรมในชาติก่อน ดังนั้นจึงไม่มีทางที่จะรักษาให้หายขาดได้ การรักษาของเขาเพียงแต่ช่วยให้อาการบรรเทาลงได้บ้างเท่านั้น บางครั้งเขาก็ระลึกถึงชาติของอดีตของคนไข้บางรายด้วย ซึ่งในชาตินั้นๆ คนไข้เหล่านั้นได้กระทำกรรมชั่วไว้ อันได้ส่งผลให้พวกเขาต้องประสบกับ ความทุกข์ทรมาน อย่างแสนสาหัสในสภาพที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คนไข้รายหนึ่งป่วยด้วยโรคหืด เขาบอกว่าเมื่อชาติก่อนเคยโยนลูกแมวให้จมน้ำตาย ชาตินี้จึงต้องได้รับความทุกข์ทรมาน จากอาการของโรคหืด หายใจไม่ออก สามีภรรยาคู่หนึ่งประสบปัญหาเกี่ยวกับชีวิตคู่ เขาบอกว่าทั้งสองเคยเป็นพระและเมชีโรมันคาทอลิก อยู่ที่เกาะอังกฤษ ในชาติดังกล่าวเขาทั้งสองได้ล่วงละเมิดศีล และกระทำผิดคำปฏิญญาณ ชาตินี้จึงต้องได้รับความทุกข์เดือดร้อนยุ่งยาก ดังเช่นที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน คนไข้เสียตารายหนึ่งได้รับบอกว่า เมื่อชาติก่อนเขาเป็นสมาชิกชาวป่าเปอร์เซียเผ่าหนึ่ง คนป่าเผ่านี้จะควักลูกตาของเชลยทุกคนที่จับได้ในการสู้รบออก และหน้าที่ควักลูกตาของเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายออกดังกล่าวนั้น เป็นของคนไข้รายที่พูดถึงอยู่ ดังนั้นในชาตินี้จึงได้รับผลกรรมเป็นคนตาบอด คนไข้อีกรายหนึ่งได้รับบอกว่าเป็นเพราะเมื่อชาติก่อน เขามีความยินดีปรีดาในความทุกข์ทรมานของเพื่อนมนุษย์ผู้ต้องตกเป็นเหยื่อณสนามโรมันสเตเดียม ซึ่งที่นั้นผู้ถูกจองจำบางพวก ถูกโยนลงไปเป็นเหยื่อของสิงโต ซึ่งในการบันทึกของเดซี่ มีกรณีทำนองดังกล่าวนี้มากมาย เดซี่จะตรวจดูอดีตของเด็กๆแล้วบอกให้พ่อแม่ของเด็กเหล่านั้นทราบว่า เด็กเคยมีความชำนาญมาแล้วทางไหน พร้อมกันนั้นก็จะแนะนำว่า เมื่อโตขึ้น เด็กควรประกอบอาชีพในแนวที่ตนเคยมีความชำนาญมาแล้ว ผลปรากฏว่าทุกรายที่ทำตามคำแนะนำของเดซี่ประสบความสำเร็จอย่างดีเยี่ยม เป็นที่แจ้งชัดว่าเรื่องกฎแห่งกรรม และเรื่องตายแล้วเกิดเป็นหลักคำสอนที่พิสูจน์ได้ว่า เป็นความจริง ทั้งประจักษ์พยานสนับสนุนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องนอกจากที่มีกล่าวในคัมภีร์ ซึ่งเป็นเรื่องต้องเชื่อด้วยความศรัทธา บันทึกและเอกสารเกี่ยวกับงานของเขายังคงได้รับการเก็บรักษาไว้ณสถาบันเดซี่ เวอร์จิเนียบีชอเมริกา นักค้นคว้าทางจิตและผู้ศึกษาเรื่องกรรมกับตายแล้วเกิดพากันไปที่นั่นบ่อยๆเพื่อศึกษาบันทึกต่างๆเหล่านี้ โมเร เบเรนสไตน์สนใจเรื่องกรรมและเรื่องตายแล้วเกิดก็เพราะได้ศึกษาบันทึกของเดซี่ เรื่องนี้ได้กระตุ้นให้เขาพิสูจน์ความจริงของเรื่องการตายแล้วเกิด ด้วยการสะกดจิตหญิงคนหนึ่ง แล้วให้เธอย้อนระลึกไปถึงชาติภพภูมิแห่งการเวียนว่ายตายเกิดในอดีตชาติของเธอ ผลของการทดลองดังกล่าวของเบเรนสไตน์ ปัจจุบันเป็นที่ทราบกันทั่วโลก และได้รับการจัดพิมพ์เป็นหนังสือซึ่งเป็นหนังสือที่ขายดีที่สุดของอเมริกา งานดังกล่าวรับรองความจริงเรื่องตายแล้วเกิด ว่าเป็นภาวะอาจทดลองพิสูจน์ได้ โดยวิธีระลึกชาติด้วยการสะกดจิต จีน่า เซรามินารา ผู้เขียนหนังสือเรื่อง Many Mansion และ The World Within ก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่งศึกษาบันทึกงานของเดซี่อย่างละเอียด และหนังสือสองเล่มของเธอเป็นงานขั้นมาตรฐานเกี่ยวกับเรื่องกรรมและตายแล้วเกิด ซึ่งเธอได้อ้างถึงกรณีของเดซี่บ่อยๆ เดซี่ใช้พลังจิตของเขาเพื่อประโยชน์สุขของเพื่อนมนุษย์แต่อย่างเดียว โดยไม่เคยเลยแม้แต่ครั้งเดียว ที่จะใช้ไปในทางร้าย หรือผิดศีลธรรมแต่อย่างไร เขาไม่เคยช่วยพวกนักการพนัน หรือบอกใบ้ให้พวกนักเลงเล่นม้า เขาไม่ยอมให้เอาเรื่องของตนไปโฆษณาโดยประการทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นทางหนังสือพิมพ์ ทางวิทยุ หรือว่าทางโทรทัศน์ แต่แม้กระนั้น ก็เป็นความจำเป็นที่คนไข้ต้องเข้าคิวรออยู่เวลาหลายๆเดือน และระยะหลังร่วมปี กว่าที่จะสามารถกำหนดวันนัดหมายกับเดซี่ได้ การรักษาของเขามิได้ใช้ตำรับยา และวิธีการรักษาแบบของตะวันตกเสมอไป ยาของเขาบางขนานพบว่าตรงกับ ที่มีในตำราการแพทย์ของอียิปต์โบราณ ทั้งนี้โดยที่ชาติหนึ่งในอดีตของเขา เขาเคยเกิดเป็นหมอใหญ่ที่มีชื่อเสียงที่นั่น ไม่มีใครมาสู่โลกนี้โดยไม่มีทรัพย์สมบัติหรือหนี้สินอะไรติดตัวมาด้วย แต่ละคนนำเอากรรมทั้งที่เป็นส่วนดี และชั่วของตนติดตัวมาด้วย และกรรมนั้นเป็นผู้จำแนกรูปร่างลักษณะอุปนิสัยใจคอ ความชำนาญพิเศษและอะไรต่ออะไรอื่น ซึ่งไม่ใช่เป็นเรื่องลี้ลับสำหรับชาวพุทธเลย พระพุทธดำรัสว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นที่พึ่งพำนัก ได้รับการยืนยันโดยผลของมนุษย์ตาทิพย์ยุคปัจจุบัน คือเอ็ดการ์ เดซี่ผู้นี้ ผู้ซึ่งมิใช่ชาวพุทธ ทั้งไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเรื่องพุทธศาสนาตรงกันข้ามกลับเป็นคริสเตียนผู้เคร่งครัดในศาสนาของตน สามารถหยั่งรู้ถึงโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดเพราะผลกรรมในอดีตของผู้ป่วยเอง อย่างสมเหตุสมผลทุกประการ บุคคลที่ไม่ฉลาดขาดสติสัมปชัญญะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ สร้างกรรมชั่วโดยไม่รู้สึกหวั่นกลัวในผลกรรม ด้วยใจไร้คุณธรรม สร้างบาปไม่วายเว้น ไร้กำหนดกฎเกณฑ์ทั้งเย็นและเช้า บุญกุศลน้อยใหญ่ไม่เคยใส่ใจ ปล่อยให้จิตใจตนเองมืดมน ก่ออกุศลทั้งหนักและเบา จิตใจตกต่ำถลำลงเต็มที่ ก็เพราะหลงว่าบุญบาปไม่มี เมื่อกรรมชั่วยังไม่มาส่งผล ก็สนุกสนานเพลิดเพลิน เย่อหยิ่งทะนงตน ครั้นพอหมดบุญเก่า ก็ถึงคราวต้องไปตามวาระอกุศลกรรมของตนส่งผลอย่างยุติธรรม ไม่ผันแปรเป็นอื่นไปได้ มาปัจจุบันชาติด้วยจิตสำนึกที่ดี แม้อดีตเคยโหดร้ายขาดเมตตาธรรม ก็สามารถแก้ไขพัฒนาจิตให้สูงขึ้น ด้วยใจสงสารเมตตาสรรพสัตว์ที่ต่างก็ร่วมชะตากรรมเดียวกัน คือต่างก็เกิดแก่เจ็บตายเสมอกัน